สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันกับแพรวคือเกากากับแพรวคนเก่าคนเดิมนะคะมื้อนี้แพรวใส่ผ้ากันเปื้อนนะคะมื้อนี้แพรวสิมาเฮ็ดเมนูแกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดตามมีตามเกิดนะคะสไตล์หญิงแพรวนะคะเพราะว่าผักอีตูกับบ่มีอีตูหรือว่าแมงลักนั่นเองนะคะ เมื่อวานนี้แพรวไปเขาป่าเห็ดมานะคะได้เห็ดเหลือง ได้บักหลายค่ะอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เอามานะคะเพราะว่าตัดขาว่าท่านได้แล้วมันหลายเหลือเกินนะคะพี่น้องค่ะนี่นะคะที่เห็นถาดเนี่ยว่าเป็นอย่างเด้จานพัดลมมันเก่าแล้ววันนี้แพรวรู้สึกว่ามันเป็นตาตาดีคือกระดงแพรวก็เลยเอามา adapt apply ใส่อันนี้นะคะ นี่นะคะเห็ดเหลืองนะคะหรือว่าเห็ดมันปูบานเฮ้าเนาะค่ะเนาะภาษานอร์เวย์ก็จะเรียกว่า kantarell นะคะเนาะ นี่นะคะ โอเคจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีแกงเห็ดของแพรวแบบบ้านๆบ้านๆตามมีตามเกิดเลยค่ะ เอาละค่ะ แพรวตัดขามาแล้วเรียบร้อยนะคะอันดับแรกเราก็จะมาทำการล้างเห็ดก่อนนะคะแพรวจะล้างแค่ครึ่งเดียวนะคะไม่ครึ่งแหละถ้วยน้อยนึงละกัน เอาละค่ะตอนนี้น้ำ ก็เดือดปุดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวแพรจะรีไฟลงนิดนึงนะคะแพรบ่ได้ใส่น้ำหลายนะคะใส่น้ำ นิดเดียวจริงๆหลายโพดด้วยเดี๋ยวแพรตักออกนิดนึง สิ่งแรกที่จะใส่นะคะก็คือยานางผงนะคะพี่น้องผงยานางผงที่เขาตากแห้งแล้วปั่นมานะคะสะดวกสบายสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ บ่มีสปอนเซอร์ได้นี่ซื้อมากินเอง นักเลงพอ ใส่เข้าไปนะคะแล้วก็คนละลายไว้ค่ะแพรวมัก มันสะดวกสบายดีนะคะ นั่นเห็นบ่ ได้แล้วเด็ก เพิ่มไฟนิดนึงจากนั้นนะคะเราก็จะใส่พริก กับหอมหอมแดงบานๆเฮาเนี่ยค่ะแพ้วโขกใส่กันใส่พริกหลายเติบแพ้วเป็นคนกินเผ็ดนะคะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะสีคิ้วนิดนึงได้ป่ะเนี่ย คิ้วบอกพริก แต่ว่าบ่มีผู้ใดอยู่บ้านโอเค นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะเห็ดที่แพรวล้างไว้แล้วนะจ๊ะ เทบึ้มลงไปเลยค่ะกินผู้เดียว ส่ำนี้ก็พอ ตามมีตามเกิด เพราะว่าไม่มีผักเลยไปช็อปไปช็อปไทยมื้อนั้นก็บ่มีผักผักบ้านแพรวนี่หายาก เพราะว่าอยู่ไกลเนาะค่ะเนาะ โอเคแล้วบัดนี้แพรวสิปรุงรสเลยนะคะแพรวใส่ปลาแดก ใส่ปลาร้าบ่แม่นปลาร้าใส่ตำบักหุ่งนะคะปลาร้าสำหรับใส่แกงอ่อมเนาะ กะด้วยสายตานะคะบ่ต้องใส่หลายซีมเบิงเดี๋ยวมาสิเข้มโพดใส่เกลือนิดนึงนะคะ เพิ่มสารไอโอดีนบ่ได้ใส่หลาย ผงนัวเดี๋ยวใส่ทีหลังนะคะต้มให้เดือดสักนิดนึงนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมหัวกี้ไข่สักครู่ค่ะ ไข่ใส่บึ้มลงไปเลยค่ะเพื่อความหอม รอให้เดือดนะคะแล้วบัดนี้เราก็เข้ามาซิมเบิ่งนะคะ เอาละค่ะตอนนี้แกงเห็ดของเราก็เดือดแล้วนะคะแพรวคิดว่าสุกแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมนะคะที่เตรียมไว้นะคะ เทบึ้มลงไปเลยค่ะ บ่มีผักอันอื่นใส่ค่ะ ไม่มีผักอันอื่นเลยผักอีตู้กับบ่มีจริงๆนะแพรว่าสิไปซื้อซุกินี่มาใส่ ไปแล้วลืมซุกินี่เออบ่ต้องกินกินแต่เห็ดกับผักนี่แหละ กินเท่านี้นะคะเดี๋ยวแพรสิซิมเบิ่ง ขาดปลาแดกน้อยหนึ่ง เติมปลาแดกนิดหน่อยนะคะ โอเค ถ้าเป็นคนเฮ็ดแนวกินบ่กานะคะโอ้บ่แม่น <laughs> เป็นคนเฮ็ดแนวกินบ่ตวงนะคะแพรวสิกาเอา ใส่ผงนัวจ้ะบัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ผงนัวแล้วปิดไฟเลยนะคะ ใส่ผงนัวเท่านี้ นะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ ง่ายปะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ แกงเห็ดบ้านๆตามมีตามเกิดของหญิงแพรวนะคะหวังว่าพี่น้องสิมักคลิปนี้กันนะคะ นั่นล่ะเดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้เลยนะจ๊ะแกงเห็ด บ้านๆสไตล์หญิงแพรวนะคะตามมีตามเกิดแต่ว่าแซ่บนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้แพรวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนบ่ตกจ้ะมื้อนี้ไม่แดด แต่ว่าตอนนี้แดดบ่มีแล้ว แซ่บ เก็บเองแกงเองกินเอง มาเด้อค่ะ ไม่มีใครอยู่บ้าน มีความสุข อยู่พ้นทั้งเขาคนเดียว อืม แม่งอัน มิ่มไหมคะ มาแต่ไสบุ มาตอมเกสรดอกไม้ ผึ้งน้อย แซ่บ สมกับการแม่ไปปีนเขาเก็บเห็ด ฮ้อน โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแพรวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้ะ